ครับวันนี้เรามาสำรวจเส้นทางในการที่จะ ถ่ายทำในภารกิจของการ ขับรถ ไม่ล่าไม่ทานนะครับ ยี่สิบหก ปีของการจากไปของสืบนาคเสถียรนะครับเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางของอยู่บริเวณบ้านหน้าฝายบึงตะโพนะครับซึ่งออกมาจากโรงเรียนบ้านไร่วิทยาซึ่งผู้ขับขี่เนี่ยก็จะขับอ้อมด้านหลังนะฮะแล้วก็มาโผล่เส้นทางที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านด้านหน้าเนี่ยนะครับแล้วก็วิ่งตรงมานะครับแล้วก็มาเข้าโค้งตรงนี้ฮะจุดนี้แล้วก็ขับไปโผล่ที่
โรงเรียนบ้านห้วยบง
โรงเรียนบ้านห้วยบงนะครับเดี๋ยวเราจะให้ผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นทางเนี่ยครับ สองคนเนี่ยได้ ลองทดสอบการขับขี่ให้เราดูว่าผู้ขับขี่จะต้องเข้ามาจุดอันนี้จะเป็นจุดแอโร่นะครับที่ทางทีมงานได้มาทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานคือจุดนี้ก็จะเป็นลูกศรผู้ขับขี่ก็จะเห็นจุดที่เป็นแดงๆลูกศรชี้เนี่ยหมายถึงว่าให้ไปเส้นเส้นทางนี้โอ้เรามาดูทดสอบนะครับการขับขี่เส้นทางของการขับรถ
ให้เลี้ยว ไป
Enduro ที่บ้านไร่ยี่สิบหกปีของสืบนาคเสถียรกันครับเดี๋ยวเดี๋ยว ครับและตอนนี้ก็เรามาอยู่อีกจุดจุดหนึ่งนะครับที่ทางสำรวจเส้นทางการถ่ายทำ ในการขับขี่ Enduro ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับแล้วก็เส้นทางนี้เนี่ยจะผ่านมาจาก โรงเรียนวัดห้วยบงนู่นนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับลัดตามป่าเขามา ก็จะมาเจอจุดหนึ่งที่จะปะทะกับแอ่งน้ำนะครับเราก็จะมีภาพรีวิวให้ทางผู้ขับแข่งได้ชมกันนะครับว่าเรามาถึงในจุดนี้จากนั้นก็เดี๋ยวจะเลยเราไปอีกนิดนึงก็จะเข้าเส้นทางลัดภูเขานะฮะที่นี่ธรรมชาติจะสวยงามมากนะครับแล้วก็ลัดภูเขาไปยังเหมืองเหมืองเก่า นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมตามไปดูที่เหมืองเก่ากันนะครับครับ